สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะสำหรับวันนี้ไม่ใช่คลิปการพยากรณ์ ไม่ใช่คลิปใด ๆ ทั้งสิ้นอ้าวมันแต่จริงๆมันก็เป็นคลิปแหละ จะคลิปไม่ใช่สิ่งใด ๆ ทั้งสิ้นมันก็ไม่ใช่เนาะ เอ่อวันนี้หรือว่าช่วงก่อนหน้าที่จะเจอโควิดเนี่ย อย่างที่ทุกคนทราบดีว่าแก๊ปทำการพยากรณ์ส่วนตัวตรงนี้ เป็นการพยากรณ์ในการช่วยคนหรือว่าเป็นการพยากรณ์เพื่อเป็นวิชาชีพนะคะ แล้วแก๊ปจะมีการบูชาเทพทางสายฮินดูนะคะ แล้วพอดีตอนนี้ ตอนช่วงก่อนที่จะโควิดอ่ะแก๊ปมีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวหรือว่าไปในสถานที่ต่างๆ ที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ช่วงก่อนนะแก๊ปเอากำยานของมาเลมาขาย ขายดีไปเทน้ำเทท่าเลยค่ะอันนั้น แต่ว่าหมดแล้วหมดเกลี้ยงสต็อกเลย เพราะว่าอาจจะด้วยปัญหาโควิด หรือว่าอะไรด้วยทำให้ไม่สามารถแบบไปท่องเที่ยวไหว้พระแล้วก็ซื้อ แล้วก็เอามาให้เพื่อนๆได้อะนะคะ ดังนั้นวันนี้ แก๊ปมีกำยานอินเดียซึ่งได้มานานแล้วล่ะ ได้มาจำนวนหนึ่งค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เพราะว่าเวลาแก๊ปซื้อแก๊ปซื้อมาเป็นจำนวนมากๆเนาะ แก๊ปก็เลยมีความรู้สึกว่า อยากเอามาแบ่งปันหรือเอามาขายให้กับคนที่บูชาสายอินเดีย หรือว่าสายฮินดู อันนี้เป็นกำยานสีแดง กลิ่นฟลอร่านะคะ จุดแล้วจะเป็นกลิ่นยังไง เวลาจุดเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นหอมๆมันกลิ่นผลไม้รวม ย้ำนะคะ แก๊ปเอากำยานอินเดียมาขายนะ แก๊ปไม่ได้ขายกำยานไทยนะคะ ต้องบอกก่อน ว่าแก๊ปขายกำยานอินเดียนะคะ ไม่ได้ขายกำยานไทยนะ ดังนั้นดอกจะใหญ่และจะมีกลิ่นหอม คนที่เคยซื้อกำยานอินเดียจะรู้ดีถึงสรรพคุณตรงนี้นะคะ แก๊ปจะบอกให้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะ ถามว่าบูชาอะไรได้บ้าง สายพระแม่เลยค่ะ พระแม่อุมา พระแม่ลักษมี เอ่อพระแม่ศรีมหากาลี พระแม่ทุรคา พระแม่สุรสวตีก็ได้นะคะ หรือว่าสุรสวดีก็ได้ พระแม่พระพิฆเนศได้ไหมคะ แก๊ปไม่ทราบว่าคนอื่นยังไงนะ แต่สำหรับแก๊ปใช้ได้จุดละปังมากยันทุกวันนี้นะคะสำหรับใครที่อยากสั่งซื้อสามารถทัก inbox มาได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวแก๊ปจะแปะลิงก์ ไว้ให้ที่ด้านล่างนี้นะคะ เป็น ไลน์ แอดนะ เป็น คิว อาร์ code นะคะ แล้วก็สั่งได้ห่อหนึ่งแก๊ปขายอยู่ที่ห่อละ หกสิบ บาทนะคะ แพ็กเกจจิ้งเป็นอย่างดี ขอค่าส่ง ห้าสิบ บาทด้วยนะ นะคะ สามารถสนใจสั่งซื้อแล้วก็สอบถามแม่หมอได้เลยกำยานอินเดียแท้นะคะ แบ่งๆกันไปนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆยอด subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะจ๊ะสำหรับนี้เป็นคลิปการพยากรณ์นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศี ธนูลัคนาธนูประจำเดือนมิถุนายน สองห้าหกสาม นะคะว่า ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูลัคนาธนูจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิปแก๊ปจะพูดเสมอว่ามนุษย์ทุกคนมีการเป็นของตัวเองตัวแก๊ปเองก็มีการเป็นของตัวเองนะคะดังนั้นการพยากรณ์ตรงนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไป อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครในบางท่านอย่างไร แก๊ปต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ โอเค เรามาเปิดไพ่พยากรณ์กันนะคะว่า ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูลัคนาธนูประจำเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ แก๊ปขอ energy ด้วยค่ะ Knight of Cups The Emperor The Emperor The Wheel of Fortune Six of Cups Page of Cups ถูกใจแต่ไม่ได้ใจ คนดีแต่ไม่ได้ดี คนไม่ใช่สิ คนดีแต่ได้ดี แต่ดันไปนึกถึงคนที่ไม่ดีแต่ไปไกล คนใกล้ที่ถวิลหา แต่ไม่ได้ชอบไม่เติมเต็ม โอ้ยเมื่อเมื่อเช้าทำคลิป ราศีมังกรก็เป็นอย่างนั้นนะในเดือนมิถุนายนเนี่ย พอแกมาเปิดไพ่ราศีธนูเนี่ย มันมีไพ่ของพลังงานที่บ่งบอกว่า เมื่อเร็วๆนี้แกไม่รู้ว่าจริงไหมนะว่าชาวราศีธนูลัคนาธนูคุณได้กำลังเดินทาง ในเรื่องราวของความรักที่เกี่ยวกับโมเมนต์หรือสตอรี่ประมาณว่า คุณเพิ่งได้ดำเนินรัก หรือได้เจอกับใครบางคนที่มีอะไรหลายหลายอย่างคล้ายๆคุณไหม จนถึงขั้นมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นั้น ไปกันได้ไกลมากๆในความสัมพันธ์ เช่น ได้คบหาดูใจ ได้ศึกษาดูใจกัน หรือได้วางแผนอะไรในอนาคต ใกล้ๆ ร่วมร่วมกันหรือเปล่า เพราะว่าพลังงานหน้าไพ่ขึ้นขนาดนั้นเลยนะคะ แต่แก๊ปไม่มั่นใจว่าใช่ไหม แต่มันก็มีพลังงานแฝงอีกที่ชาวราศีธนู ลัคนาธนู คุณน่าจะเจอใครที่คู่คู่ควรกับคุณในทุกด้านแล้วไหม อาจจะเป็นไวเวอร์ซ่า หรืออาจจะไม่ตรงเลยแก๊ปขออภัยนะคะ เสร็จแล้วพลังงานหน้าไพ่จึงขึ้นว่า คุณจึงอาจเป็นโมเมนต์หรือเป็นความรู้สึกหรือพลังงานที่ประมาณว่า ดีนะ โอเคนะ คุยภาษาเดียวกันนะ ไปกันได้ยาวๆนะ แต่คุณกำลังนอกลู่นอกทาง คิดถึงใครบางคนในความสัมพันธ์ที่อายุน้อยกว่า ที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์ แต่ไม่ได้อยู่แล้ว แต่ยังคงอยู่ในความรู้สึกของคุณไหม เร็วๆนี้ คุณมีเกณฑ์จะมีคนเดินทางมาให้ความสัมพันธ์ที่ดี ถ้าคุณยังไม่ได้เจอนะ จนถึงขั้นที่จะพัฒนากันไปในความสัมพันธ์ที่ไปไกลมากๆนะคะ ในอนาคต แคปขอไพ่หน่อยสิคะว่า แล้วในอนาคตอันใกล้นี้ ในความสัมพันธ์นี้ ไพ่ต้องการบอกอะไรอีกไหมคะ หรือชาวราศีธนูลัคนาธนู ต้องเจออะไรอีกไหม แก้ขอไพ่ด้วยค่ะ สี่ไม้เท้า King of Cups เนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนถูกตาต้องใจ Four of Pentacles มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีเรื่องของเงินมาเกี่ยวข้อง Queen of Pentacles ชาวราศีธนูลัคนาธนูคุณจะได้เจอคนที่เขายอมรับในความเป็นคุณ แล้วคุณก็ยอมรับในความเป็นเขา และมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันไปชนิดที่ว่าแบบไกลๆเลยอะแล้วดีด้วยอะนะคะ พลังงานหน้าไพ่ขึ้นขนาดนั้นเลย แต่ตัวคุณเองก็จะยังมีความรู้สึกค้างค้างในบางเรื่องราวในอดีต Five of Pentacles แล้วก็ได้ไพ่ Six of Swords เหมือนคุณใจคงมีความทุกข์ถึงเรื่องราวในอดีตถึงความสัมพันธ์ที่มันเคยผ่านมา ที่มันไม่ประสบความสำเร็จและตัวชาวราศีธนูและลัคนาธนูเอง คุณโดนเอาเปรียบในความสัมพันธ์นั้น วันนี้จักรวาลกำลังจะเปิดทางให้คุณได้เจอความสัมพันธ์ที่ดี คนที่ดี ถึงแม้ว่าการที่คุณเจอคนที่ดีความสัมพันธ์ที่ดีนั้น คุณจะยังคิดถึงพลังงานเก่าๆอยู่บ้าง แต่ตัวคุณเองก็เปิดรับสิ่งใหม่ และ enjoy กับสิ่งใหม่ จนไปในอนาคตได้ดีทีเดียวเชียวนะคะกับเป็นกำลังใจให้นะ ถ้าเป็นเรื่องจริงก็คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังบ้างนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกๆยอด subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้กลับไปแล้ว ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ